สวัสดีครับเจออีกครั้งนะครับกับผมนายสติดแบงค์นะครับวันนี้คืนวันศุกร์นะครับมีฟุตบอลลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กันอีกหลายคู่วันนี้เลือกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเป็นเกมนัดที่สองของฤดูกาลนะครับเป็นการพบกันระหว่างไฟบวกนะครับจะเจอกับดอร์ทมุนด์นะครับไฟบวกนั้นเกมนัดแรกถือว่าออกสตาร์ทได้ดีนะครับพวกเขาบุกไปถล่มเอาบวกขาดลอยเลยนะครับสี่ประตูต่อศูนย์นะครับวันนี้เจอกับดอร์ทมุนด์ก็ถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างหนักพอสมควรนะครับเพราะดอร์ทมุนด์นั้นนัดแรกออกสตาร์ทด้วยการเฉือนเอาชนะ เลเวอร์คูเซ่นไปหวุดหวิดหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ไฟบวกนะครับวันนี้สภาพทีมถือว่าค่อนข้างพร้อมนะครับตัวเจ็บอย่างพวกลูคัสฮูเบอร์นะครับลูคัสโฮเลอร์ยังไม่พร้อมลงสนามนะครับแต่ว่าวันนี้แนวรุกอย่างลัสสือโดอันนะครับนิโคลัสฮอฟเลอร์วินเชนโชกิโฟนะครับรวมถึงมิเชลเกกอริตพร้อมลงสนามทั้งหมดเลยนะครับส่วนดอร์ทมุนด์เองนะครับวันนี้สภาพทีมคาดว่าน่าจะยึด ผู้เล่นชุดเก่านะครับนัดที่แล้วเกือบทั้งหมดนะครับมีตัวเจ็บเพียงแค่นิคลาสซูเล่เพียงคนเดียวนะครับวันนี้แนวรุกเป็นอองโตนี่โมเดสนะครับยืนเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับส่วนสามตัวรุกก็จะมี มาโคร้อยนะครับมีดอนเย็นมาเล่นนะครับแล้วก็มีมุสฟามูโกโก้นะครับคู่นี้อย่างที่บอกนะครับเกรดบอลนั้นดอร์ทมุนด์ดีกว่าแต่ว่าเจอกับไฟบวกถือว่าไม่ง่ายนะครับบวกกับเจ้าถิ่นนั้นผลงานในช่วงอุ่นเครื่อง pre-season นั้นเล่นได้ค่อนข้างดีนะครับนัดแรกก็ชนะมาฟอร์มหรูด้วยนะครับชนะเอาบวก สี่ศูนย์ วันนี้รองไฟบวกนะครับพวกเขามักจะทำได้ดีเสมอเวลาเล่นเป็นฟุตบอลรองนะครับวันนี้เชื่อว่าไฟบวกได้เปรียบเล่นในบ้านไม่น่าแพ้ดอร์ทมุนด์ เชียร์ไฟบวกไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีมีความสุข ในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอกับผมนายตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ